สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวบ้านร้างของผมนะครับที่กรุงเทพครับตอนนี้ก็คือผมอยู่มาแล้วนะครับสามเดือนแล้วนะครับใช่ครับผมอยู่มาสามเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูว่าชีวิตความเป็นอยู่ของผมเนี่ยตลอดที่ผ่านมาสามเดือนเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะคือนี่ก็ฝนก็กำลังตกเลยนะครับรีวิวตอนฝนตกที่แหละมันดีนะฮะ อ่ะมาดูกันทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในบ้านของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้ก็จะชื้นๆนะครับเพราะว่าฝนกำลังตกอยู่นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น ที่เก็บขยะเนาะอันนี้หมักประมาณสองปีแล้วนะครับเออใช่สองเดือนแล้วนะครับแหมสองปีนี้ก็นานเกินนะครับ ทำไมถึงต้องหมักไว้อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็คือที่นี่ทุกคนไม่มีรถขยะเข้ามาเนาะเราต้องขนออกไปเองเนาะแล้วแบบ ดันดองไปซะเยอะเลยนะเดี๋ยววันที่ออกไปก็ต้องขนออกไปทิ้งนะครับทั้งหมดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เตาปิ้งย่างนะครับคือตอนนี้ก็ เป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนก็สนิมเริ่มกินแล้วนะเพราะว่า ตากแดดตากฝนนานนะครับเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นลานเอาไว้ที่ ปาตรงปาร์ตี้เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็นานๆทีจะมีหนนะคนเพราะว่ายุงที่เนี่ยโคตรดุนะครับคนดูแบบดุเกินอะบอกเลยส่วนตรงนี้นะครับทุกคนครับก็จะเป็นสระน้ำนะครับซึ่งมันก็กลายเป็นสระร้างไปแล้วครับตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ยก็ สภาพก็ประมาณนี้แหละทุกคน อยากให้เกิดเพื่อนๆเคยดูคลิปแรกเนาะก็ จะอย่างนี้เลยนะแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือ ไอ้เขียวนี่น่าจะเป็นไข่ผำเนาะ จู่ๆว่ามีแบบไข่ผำขึ้นมาแบบเยอะมากเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นไข่ผำจริงหรือเปล่านะเพื่อนๆสามารถเมนได้ทุกคนเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าปกติแล้วไข่ผำเนี่ยมันจะเกิดอยู่ในน้ำสะอาดเนาะแต่อันนี้มันเป็นน้ำมะขังอะ่ะผมไม่รู้ว่ามันใช่ไข่ผำไข่ผำหรือเปล่าไง อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นสะพานทุกคน ไปยังศาลากลางแม่น้ำเนาะซึ่งสภาพเนี่ยมันก็เดินไปไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเดินไปเนี่ย ได้พบแพทย์แน่นอนนะทุกคน คือมันแบบ คือมันผุไปหมดแล้วนะทุกคนเนาะตะปูตะปูนี่ก็โผล่แบบขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คืออันตรายมากเนาะ ก็คือเดินไปตรงนู้นเลยนะ คือบ้านนี้ทุกคนก็จะมีศิลปะนะทุกคนเนาะก็จะเป็นแบบศิลปะแบบของโบราณเนาะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะครับคือเขาจะทำไว้ตามกำแพงเนาะอันนี้ทุกคน ก็จะเป็นศิลปะ แบบขอมเนาะ ขอมโบราณนะทุกคนเนาะก็จะมี อะไรแบบนี้ทุกคนอยู่ตามกำแพงทุกมุมเลยนะครับเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณประตูนะครับสามารถเอารถเข้ามาจอดได้นะ นี่ทุกคน คือ ส่วนตรงนี้ก็คืออันตรายนะผมเห็นงูเยอะมากเลยแถวนี้ คือแบบต้องเดินต้องระเบิดเดินระวังงูทุกคนแถวนี้ อันตรายนะครับ บ้านหลังนี้อันตรายทุกอย่างเนาะนี่ทุกคน ก็จะมีศิลปะขอมแบบนี้นะครับ เนี่ย เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นพญานาคคนบันไดเดินลงไปได้เนาะ แต่ผมก็ไม่เคยเดินลงไปเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรานะครับมาดูกันว่าความเป็นอยู่ของผมเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ นี่คนนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมใช้ชีวิตอยู่นะครับ ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ <laughs> เหี้ยอันนี้ก็จะเป็นกองเสื้อผ้าเน่านะครับ ก็คือเดี๋ยวก็เอาไปซักเร็วๆนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ผมเอาไว้ทำงานกินข้าวนะครับนู่นนี่นั่นเนาะ ก็อยู่ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ ส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกเนาะ ปกติผมจะเข็นเนี่ยออกไปข้างนอกเนาะ แล้วก็ทำงานนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าฝนตกคนก็ต้องมาเก็บไว้เนาะ ก็จะอะแดปมาจากเอ่อที่เย็บผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนอะไรไม่รู้นะคน เป็นตู้เสื้อผ้าสองตู้เนาะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าผมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของพี่ชายผมเนาะที่อยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงเก็บของเนาะ กระจุกกระจิก อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของผมครับทุกคน คือเต็นท์มันก็เริ่มพังแล้วนะครับ คือกางมานานมากแล้วสามเดือนเนาะ แต่ว่าก็ใช้คุ้มอยู่นะครับสามเดือน มันก็เริ่มหักๆนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ไม้มาดามเนาะ สภาพเต็นท์ก็เน่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของพี่พี่ชายผมอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของพี่แกเขาเนาะ ก็พี่พี่เขาก็นอนอยู่ตรงนี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้องหมานะครับ หลบฝนอยู่เหมือนกัน ตัวนี้ก็ลองหลับอยู่นะครับ หลับสบายฮะ ส่วนอันนี้ก็ที่ตากเสื้อผ้าคน อันนี้ก็ตากมาประมาณสองอาทิตย์แล้วคนยังไม่เก็บเลยนะ <laughs> ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านเนาะ ก็คือเป็นบ้านที่อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ใช้ได้แค่ห้องน้ำนะครับ นี่คนน้ำก็รั่วนะ เนี่ยฝนตกมาคนน้ำรั่วเต็มไปหมดเลยนะแถวนี้ คือแบบอยู่ไม่ได้นะ นี่คนนี่คนเห็นไหมมีศิลปะของคน เหมือนเจ้าของบ้านจะชอบมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ เป็นห้องน้ำก็จะอารมณ์ประมาณนี้ทุกคน คือใช้ได้แค่ห้องน้ำครับตรงนี้ แล้วก็คือเป็นห้องน้ำห้องเดียวของบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ ที่ยังใช้ได้ ก็ประมาณนี้ เหมือนเหมือนแบบว่ามารีวิวความซกมกของตัวเองนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนกลางบ้านนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เดินไปครัวนะครับ แล้วก็เดินมาเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็เดินมาอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้กับหลังนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ คือร้างไปแล้วเรียบร้อยนะทุกคน เป็นบ้านร้างของจริงนะ เนี่ยทุกคนสะพุงสะพานทุกคนตรงนั้นก็คือพังไปหมดแล้วนะครับ ส่วนบ้านนั้นก็คือเหมือนจะรีโนเวทไม่ได้แล้วนะ ก็คือถ้าจะทำก็คือก็คือถ้าเกิดว่าจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็คือต้องสร้างใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นขนุนนะครับ อ่ะมาดู แต่ก่อนนะผมเคยนอนอยู่ตรงนี้เนาะตอนที่ฝนยังไม่ตกนะคน แต่ว่าฝนตกผมก็ย้ายออกไปอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าสภาพบ้านนี้ก็คือ เละไปหมดแล้วนะครับ นี่ เละไปหมดแล้วนะครับ อันนี้แต่ก่อนเนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็นห้องครัวมาก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ สภาพก็เป็นงี้ไปแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ แต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องครัวทุกคน ก็สภาพก็จะเน่านะครับ เน่าทุกทีนะ สภาพก็จะเน่าๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ <laughs> ล้างอะไรทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นโซนทำกับข้าวเนาะ คือข้อดีก็คือเราสามารถนั่งทำกับข้าวกินได้ครับ เนี่ย ทำกับข้าวได้เนาะ ก็มี ที่ทำกับข้าวแบบ ก็มีเตาไฟฟ้านะครับ มีไมโครเวฟ นะครับ แล้วก็มีไมโครเวฟอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีห้องว่างของข้าวเนาะ จานชามอะไรมีครบนะทุกคนเนาะโต๊ะกินข้าว เครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของพี่ผมหมดเลยนะ ก็ไม่ใช่ของเจ้าของบ้านครับ ก็คือว่าตอนที่เราเช่าทุกคนเนาะ เราก็เช่าแค่บ้านเปล่าๆเนาะ ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรนะครับ ก็ทุกอย่างก็คือขนเอามาเองหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกที เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่า เช่าเดือนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรารีวิวบ้านกันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะจากจากที่นี่ไปนะครับ อีกไม่นานนี่เองนะ อ่ะ ไปกันต่อทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเนาะ สภาพก็จะบูดๆหน่อยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้าบ้านนะครับ บ้านร้างเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือปิดไปอยู่นะครับ เพราะว่าข้างในมันค่อนข้างอันตรายครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อาจจะมีไม้หล่นใส่หัวอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างบ้านนะครับ เนี่ยก็จะ ประมาณนี้เนาะ ก็คือมันก็ ผุพังไปแล้วนะครับ ก็คือแต่ว่ารีโนเวทได้นะ แต่ว่าทำแค่หลังคาทุกคน แล้วก็อาจจะต้องทาสีอะไรนิดหน่อยนะครับ นี่ทุกคนบริเวณกำแพงนะครับ ก็จะมีศิลปะขอมนะครับ อย่างนี้ ทุกมุมเลยเนาะ นี่ เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพื้นนะครับ ก็จะเป็นพื้นอิฐเนาะ อิฐแดงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน บ้านร้างของผมครับ แหม น่าอยู่ไหม สำหรับผมก็คือมันน่าอยู่นะ ก็คือตลอดเวลาที่ผมอยู่ที่นี่มากว่าสามเดือนทุกคนที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่นี่ก็จะมีบรรยากาศร่มเย็นนะครับ ก็คือต้นไม้อะเยอะมากนะครับทุกคน ไม่ค่อยร้อนเนาะ เวลาอากาศร้อนก็จะไม่ร้อนมากนะครับ อยู่สบายนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือตอนกลางคืนทุกคน ก็คือตอนกลางคืนนะทุกคนก็คือ ยุงเยอะมาก แล้วยุงก็คือแบบอย่างดุทุกคน ดุแบบดุเกินอะ คือแบบเราไม่สามารถที่แบบใช้ชีวิตอยู่ใน นอกเต็นท์ได้เลยนะครับ ตอนคืนครับ เพราะว่ายุงเนี่ย โหดมากนะครับที่นี่ จริงนะ น่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกนะครับ <laughs> รองลงมาก็คืออายุงเนี่ยผมให้กลัวเนี่ยมากสุดเลยนะรองลงมาก็คืองูนะครับ แล้วก็ ตัวเงินตัวทองเนาะ แต่ว่าผีเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยนะ เพราะก็ยังไม่เคยเจอนะครับ ที่นี่ คือที่ผมมารีวิวทุกคนก็เพราะว่าผมกำลังจะออกจากที่นี่นะครับ อีกไม่นานเนี่ยไม่กี่วันนี้ทุกคนก็ จะได้ลาจากที่นี่แล้วนะครับ ก็เลยมารีวิวเก็บไว้นะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งครับกับพี่ชายผมอีกทีเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเรารีวิวอีกสักวันหนึ่งนะครับแล้วน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าผมจะไปอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ ก็คือผมจะคือผมก็จะกลับไปที่ต่างจังหวัดสักพักหนึ่งนะครับ สำหรับค่าเช่าคนก็เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ ใช่ครับเดือนละ ห้าพัน บาทเนาะ ก็คือได้พื้นที่เกือบไร่หนึ่งเลยนะครับ แต่จริงๆมันใช้จริงได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะ เนี่ย ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือตั้งแต่ฝั่งนี้ทุกคนเนาะโซนฝั่งนี้เนาะมาฝั่งนี้นะครับ แต่ไปให้เป็นฝั่งบ้านหลังนั้นก็ จริงมันก็ใช้ไม่ได้นะคนเพราะว่ามันเป็นโซนที่แบบเป็นบ้านร้างครับ แล้วก็ค่อนข้างอันตรายคนเนาะเพราะว่ามันแต่ก่อนเนี่ย คือแถวนั้นน่ะ งูเยอะ โอ้เห็นงูบ่อยมากเลยนะ งูเยอะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวความซกมกของตัวเองนะครับ ในการใช้ชีวิตนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปโปรเจกต์ไปเที่ยวกันอีกนะครับเนาะเอออาจจะเป็นการใช้ชีวิต ไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ จบเพียงแค่นี้ครับ ไปและบาย